สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ธนาธรเดินสายช่วยก้าวไกลหาเสียงลำพูน เปิดเวทีแนะนำนโยบาย และรับฟังปัญหาสปก.หวังประชาชนเลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาล ชื่นชมเตรียมพร้อมร่างกฎหมายดันผ่านสภาหลังเลือกตั้ง ทั้งปฏิรูปกองทัพเอาทหารออกจากการเมือง เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า และผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลออกเดินสายหาเสียงสนับสนุนผู้สมัครของพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ได้ร่วมเปิดเวทีรับฟังปัญหาจากประชาชนที่บ้านศพเมย ตำบลท่าขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ร่วมกับนายมานพ คีรีภูวดล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และผู้สมัครสสลำพูนพรรคก้าวไกลทั้งสองคน คือนายวิทย์วิสิทธิ์ ปันสวนปลูก และนายชัชพี วรรณาภิรัตน์ นายธนาธรกล่าวว่า ตำบลท่าขุนเงินเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีประเด็นปัญหาการใช้ที่ดินสปก.ซึ่งนายธนาธรระบุว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่มีความสำคัญ ตนว่าพรรคก้าวไกลได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ เช่นเดียวกับประเด็นข้อพิพาทที่ดินอื่นๆ เพราะปัญหาที่ดินเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนนับล้าน และนั่นทำให้พรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกล มุ่งมีบทบาทในคณะกรรมาธิการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด จากที่ตนติดตามการทำงานของพรรคก้าวไกลเห็นว่า พรรคได้ไปรับฟังปัญหาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบมาตลอด สี่ ปี ในหลากหลายพื้นที่ ทำให้พรรคก้าวไกลวันนี้ได้ข้อสรุปการแก้ไขปัญหา เป็นชุดร่างกฎหมายปฏิรูปที่ดินตามที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้ ซึ่งรวมถึงร่างกฎหมายเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด อันเป็นผลมาจากการตกผลึกร่วมกันว่าทางแก้ปัญหาไม่ใช่การออกสปก.เพิ่ม แต่คือการทำให้สปก.เป็นโฉนด แก่ประชาชนที่ควรต้องได้รับสิทธินั้น ในกรณีที่ตามเอกสารยังเป็นชื่อผู้ใช้ประโยชน์เดิมหรือทายาทที่ได้รับสิทธิโดยชอบธรรม และจำกัดไม่ให้เปลี่ยนเกิน ห้าสิบ ไร่ต่อเจ้าของสิทธิ์ เพื่อไม่ให้นายทุนฉวยโอกาส นายธนาธรกล่าวอีกว่า สิ่งหนึ่งที่ทั้งพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล ได้รับบทเรียนมาจากการทำงานตลอด สี่ ปีคือนโยบายต่างๆ ที่ต้องผลักดันผ่านสภา หากไม่มีการผลักดันตั้งแต่ปีแรก ก็มีโอกาสยากมากที่จะผ่าน เพราะวาระการประชุมของสภามีหลายเรื่อง เต็มไปด้วยการยื่นเข้ามาแทรกคิวที่วางลำดับไว้ ซึ่งตนทราบจากสสพรรคก้าวไกลว่าในการเลือกตั้งรอบนี้ พรรคก้าวไกลได้เตรียมร่างกฎหมายสำหรับนโยบายของพรรค ที่ต้องการผลักดันไว้แล้วราว สี่สิบ ฉบับ หลังเปิดประชุมสภา พรรคก้าวไกลพร้อมยื่นร่างกฎหมายทั้งหมดเข้าไปในสภาทันที เพื่อให้ทันพิจารณาภายในวาระ สี่ ปีของสภา ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยมีร่างกฎหมายทั้งเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน การปฏิรูปกองทัพ เอาทหารออกจากการเมือง ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เรื่องคุณภาพชีวิตของประชาชนเช่น การทำน้ำประปาดื่มได้ในระดับประเทศ การปลดล็อกท้องถิ่น การปฏิรูประบบราชการเป็นต้น นายธนาธรกล่าวด้วยว่า กฎหมายแต่ละฉบับจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้น เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับเสียงสนับสนุนในสภาว่าจะมีถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเป็นอย่างน้อยหรือไม่ โดย สี่ ปีที่ผ่านมา จากอนาคตใหม่จนถึงก้าวไกล เรายึดมั่นในความเชื่อหนึ่งมาตลอด ที่ว่าประเทศไทย ที่ดีกว่านี้เป็นไปได้ และการลงทุนที่ถูกที่สุดคือการหย่อนบัตรเลือกตั้งของทุกท่าน เป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดในการกำหนดอนาคตของประเทศ ถ้าท่านอยากเห็นประเทศไทยในอนาคตแบบเดียวกับที่เราอยากสร้าง ขอให้ใช้สิทธิเสรีภาพของท่านให้เป็นประโยชน์ ร่วมสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ